ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้เช้าวันที่ 3 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับสละกุลาปาเซนะครับ ก็หลังจากที่ ดอกบานไปนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำการ ผสมนะครับ ก็อยากรู้ว่าเขาจะติดเองไหมนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ด้านบนของดอกเป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นเพศเมียนะครับ ก็คือ ในต้นก็ มีความ เป็นสมบูรณ์เพศนะครับ ก็คือจะพูดกันว่าไม่ต้องผสมเกสรนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่า จากการทดลองนะครับ ก็คือให้ติดเองนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ เนี่ยครับดอกเน่าแล้วครับดอกเริ่มเน่าแล้ว มีเชื้อรา มีอะไร ก็เริ่มเน่าแล้วครับ ก็ไม่มีการติดผลนะครับ ก็เดี๋ยวยังเหลืออีกประมาณ 3-4 ดอกนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นอื่นๆอีก 2-3 ดอกนะครับ ก็ ปล่อยเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่ ยังไม่รีบผสมให้ติดนะครับ ก็อยากดูว่ามันจะติด ตามธรรมชาติไหมนะครับ ก็ดอกนี้ก็ยังข้องใจอยู่อาจจะเป็นดอกแรกก็ได้ครับ ดอกแรกต้นอาจจะปลดทิ้งก็ได้นะครับ ก็คือยังเขาเรียกว่า ยังไม่หัดเป็นนะครับ ยังไม่หัด ก็คือยังเล็กอยู่ก็ลองดูกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือถ้าติดก็คือติดสัก 4-5 ผลอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ บางท่านก็บอกว่าถ้าไม่ผสมก็ไม่ได้กินนะครับ ก็น่าจะจริงนะครับ ก็มาพูดให้ฟังว่าที่เราฟังว่าไม่ต้องผสมไม่ต้องผสม มันน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือผมอยู่กับของจริงนะครับ ผมไม่ได้แบบว่าขวางเขามานะครับ ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีดอกอีกนะครับ ดอกบริเวณนั้นแล้วก็ด้านในอีก 2-3 ดอกนะครับ ก็ต้นนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่เอามาเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ก็ให้หนีไปนะครับ แม้แต่ปลูก ถ้าจะปลูกไว้ประดับสวนไว้สวยงามก็ ปลูกน้อยๆนะครับ ตอนนี้บอกว่า สละกุลาปาเซมันเลือกนายนะครับ มันเลือกสวนด้วยนะครับ ก็คือช่วง ต้นเล็กๆปลูกยากมากนะครับต้องดูแลแบบทั่วถึงนะครับ พอ พ้นระยะ1ปีขึ้นไปก็จะโตเร็วนะครับ ก็ ประมาณ2ปีกว่าถึง3ปีก็จะออกดอกนะครับ ถ้าคุณ ดูแลมันดีนะครับ แต่ว่าเรื่องการผสมก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ผมปลูกไว้เยอะนะครับ แล้วก็เอาออกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางท่านก็บอกว่ามันไม่ เหมาะ กับบ้านเรานะครับ ก็เอาออกไป เยอะเหมือนกัน ก็เหลือประมาณ30ต้นนะครับ แล้วก็เว้นแขนงไว้เผื่อทำนะครับ พวกนี้ครับก็ ก็น่าจะต้องแทงทิ้งนะครับ ก็ไว้2ต้นใน1กอนะครับ ก็แทงทิ้งก็ไม่เหมาะนะครับ ก็จะพูดให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครได้เห็นคลิปก็ บอกเลยว่า เสียเวลานะครับ ได้ให้ทำการปลูกอะไรแซม แล้วก็อย่าปลูกเยอะนะครับ ให้ไปเล่นพวกมาดูพวกปนโดซุปเปอร์ปนโด สาลีตันพวกนู้นดีกว่านะครับสำหรับสละบาหลีน่าจะไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเรานะครับต่อให้ติดผลก็ ติดผลสมมติมันติด3-5 ผลเนี่ยครับ มันชิมแล้ว ไม่รู้สึกนะครับ ก็คือ มันไม่อร่อยมันทานแบบว่า ยังไม่รู้ความไม่รู้รสชาติความอร่อยด้วยซ้ำไปนะครับต้องติดน้อยๆนะครับ ก็อย่างน้อยถ้ามันติด เยอะๆก็ น่าจะเป็น เชิงพาณิชย์นะครับ หรือไม่ก็เอาไว้กินเองทานเองนะครับ แต่ว่านี่ ไม่เหมาะนะครับ ผมบอกเลยว่ามีให้น้อยที่สุดนะครับ อย่าปลูกเยอะนะครับคอยดูก่อนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ เพราะไม่อย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือ เสียเวลาเปล่านะครับ ผมก็ ปลูกไปได้น่าจะเกือบ2 ปีนะครับ ช่วงนั้นแล้วก็หลายๆท่านก็ออกมาบอกกันนะครับ ก็เลย เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ดูนะครับว่า ที่ผสมไปไม่ติดนะครับ ขอไปครับที่ปล่อยให้ธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ก็ยังเหลืออีกก็ปล่อยเล่นๆไปนะครับ พวกนี้ผมปลูกเล่นๆผมไม่ได้ เอาจริงเอาจังกับมันนะครับ ก็แทบจะใส่ปุ๋ยน้อยมากนะครับ บางต้นก็ไม่ได้ใส่เลยครับ ปล่อยไปก็ เอาไปใส่ให้มันเมื่อในเมื่อเรารู้แล้วนะครับ ก็ไปใส่ให้มันก็เปลืองครับ มันพูดง่ายๆก็คือเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ถ้ามันไม่ไข่ก็มันไม่เกิดประโยชน์กับเรานะครับ ถ้าเราไม่ทานเนื้อมันนะครับ ก็วันนี้ให้ดูโดยประมาณนะครับ สวัสดีครับ